นี่ ครับ มาตักกันฝั่งนี้มั่งครับผม แวน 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 อ้าว จะสิบล้อมารับหน่อยปูนปูนปูน ไอ้ อ๋อ อ๋อ แมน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 โอ้ยเต็มลำเลยครับโอ้เต็มลำทุกเว้ยคันเล็กวิ่งไป อ๋อ คันใหญ่วิ่งมาคันลำ ไมโครตัก โอ้เจ้าไมโครตักแรงมากครับ ตักได้ไหมครับ อะไรเยอะมาก เยอะมากขนาดไหนดูดีครับอ๋อ อ๋อ เต็มแล้วนะครับอ๋อคันนี้คันเล็กครับเอาแค่นี้พอครับ ครับผม คันใหญ่วิ่งไปแล้วต่อคิวไปเทครับ ติดรถปูนครับรถปูนบอกรถไม่ครับไม่ คันนี้ก็ขุดลอกท่ออยู่ครับ โอ้โห ยังแจ่มครับคันนี้ยังแจ่ม ลอกท่อเจาะท่อนะครับคันนี้ก็ช่วยครับ แมคโครเล็กครับ คันนี้รถใหญ่เลยครับบรรทุกหินโอเค โอ้ โอ้ใช่แล้ว แหวนแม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 น อ๋อไปแล้วครับคันนู้นไปแล้วโอ้ไมโครขึ้นปีนขึ้นมาเลยครับอ๋อ นี่ขึ้นไปจอดข้างบนเลยนะครับอ๋อเป็นไงครับ เอาไปเทนู่นครับ ไปต่อครับอ๋อ เขาเรียกว่าถอยเทปึ้ง ถอยเทครับเหลือคันนี้ครับ อ๋อ ถอยเทปืนโอ้โหแต่ละคันนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของเขากันต่อไปเลยครับ ใน EP ต่อไป